มาชมวิธีการตัดหัวของ กาวซิลิโคนอะคริลิกนะครับนี่นะฮะก็ตอนซื้อซื้อมาใหม่ๆนะครับเขาก็จะให้หัวแบบนี้มานะครับนี่นะฮะยังไม่ได้ตัด แต่ก็มีวิธีการตัด นะครับที่ใช้งานโดยปกติแล้วเนี่ย คนทั่วไปนะครับก็จะตัด สี่สิบห้า องศาเหมือนอย่างนี้นะครับปลายแหลมแต่ว่าจะไม่มีตัด เป็นบาก แหลมลงมาอย่างนี้นะครับสามเหลี่ยมซึ่งถ้า ให้ดีนะครับแนะนำว่าให้ตัดสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับนี่นะฮะอันนี้คือใช้งานจริงนะครับใช้งานได้ดีก็คือ กาวหรืออะคริลิกที่ออกมานะครับ ก็จะออกมาจากร่องนี้ด้วยแล้วก็ตรงปลายแหลมนี้นะครับก็จะช่วยให้ ปาดเก็บงานนะครับ ก็มาดูวิธีการตัดนะครับก็ตรงนี้ก็จะมี ขีดร่องนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับซึ่งก็แล้วแต่ว่าต้องการให้ออกมากออกน้อยนะครับของผมนี่ต้องการให้ออก มาก ปกตินะครับก็จะอยู่ร่องที่สามนะครับ ก็เกือบกึ่งกลางนะครับ ก็ตัด ทำมุม สี่สิบห้า องศานะครับ แบบนี้นะครับ ตัดด้วยคัตเตอร์นะครับ นี่นะฮะก็ตัดแล้วนะครับก็จะเป็นมุม สี่สิบห้า องศาแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะ บากลงมาเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เพื่อช่วยให้ เนื้อกาวนะครับหรืออะคริลิกนะครับ leak ออกมาทางช่องนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็ปาดเป็นสามเหลี่ยม แบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็จะช่วยให้ เนื้ออะคริลิกหรือซิลิโคนหรือกาวนะครับ leak ออกมาทางช่องปากสามเหลี่ยมนี้แล้วก็ปลายนี้ก็จะเหมือนนิ้วเรานะครับปาดเก็บงานนะครับก็ใส่เข้าไปในตัวปืน นะครับนี่นะ ก็จะใช้งานได้ นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ การใช้งานนะครับอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับนำมาฝากแบบนี้เลยนะครับ ฝากด้วยครับ